สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นอะไรไม่รู้ Tower นี่แหละ แล้วเมื่อกี้เราไปเล่นมาแล้วเราก็ยากเหมือนกันนะ เออคลิปที่แล้วทุกคนคลิปที่แล้วที่บอกว่า ไปเล่นอันนี้ใช่ไหม มันยากมากทุกคนตายหลายรอบมากอันนี้ก็ตายนะทุกคนแต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่อึ๊บ อึ๊บอึ๊บเฮ้ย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 เนี่ยทุกคนดู ไม่เป็นไรนะไปต่อ แค่ตรงนั้นจิ๊บจิ๊บไม่เป็นไร เราไปได้ต่อแน่นอน โอ้ยนี่ทุกคน นี่ไง <laughs> นี่ไงปัญหาที่ทำให้เรานี้ ฮึบ ฮึบ เนี่ยทุกคนเป็นตรงเนี้ย เราโง่เองทุกคน มันมีทางลัดให้แต่เราอยากเซียนเนี่ยเซียน obby ไงทุกคน อ้าว ยังไม่ต้องรีบคนตอนนี้เราจริงจังแล้วเราไม่ต้องรีบแล้ว อีก5 นาทีเราก็ต้องไปอาบน้ำแล้วทุกคนวันนี้เราไปเซ็นทรัล ทุกคนทุกคนอยากรู้ไหมว่าเราไปเซ็นทรัล เซ็นทรัลอะไรเราอยู่จังหวัดเชียงใหม่เราจะไปเซ็นทรัลเชียงใหม่มานานใครอยู่เชียงใหม่ โบกมือให้ด้วยนะจ๊ะ แฟนยังไม่มีให้ชูมือขึ้นสูงๆไม่ได้จ้าเรามีแฟนกันแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ใครไม่มีแฟนนะ เฮ้ย เฮ้ย ดีที่ไม่ใช่ ว้าย โอ๊ยตาย